แต่น้องฝั่งนี้สมมติพี่จับตรงมากิฟพี่ก็กด
นี่คือลูกค้าที่มาซื้อเจ้า EFT G18 นะครับลูกค้าแจ้งว่าอยากจะได้เป็นไฟสปอตไลท์หน้าหลังเพิ่มเติมนะครับ
เลย
ทางร้านก็จัดให้ครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ
แล้วก็จะมี
นี่สำหรับลูกค้าที่เดินทางมาจากสุพรรณ
บินคู่ DJI มองไม่เห็น
พี่ ลองพี่สนใจตัวนี้เป็นเรดาร์กันชน
ยังไงก็ฝากร้านโดรนไทยกัปตันด้วยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้โดรนเกษตรหรือว่า
เพราะว่า มันมีพื้นกับกันชน ทีแรกผมแค่ได้รังเฉยๆ
ทุ่นแรงเครื่องทุ่นแรงก็สามารถ
ทีแรกกันชนอ่ะมันจะ safe ระดับนึงแต่ V9
เข้ามาสอบถามที่ร้านโดรนไทยกัปตัน หรือว่ามาเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ
เรดาร์พื้นอ่ะไม่ค่อย safe เพราะว่าระดับ อยู่แล้วสมมติพี่ขึ้น
ฝากไว้ด้วยนะครับทางร้านเราพร้อมครับคิดถึงเรื่องโดรนอย่าลืมคิดถึงร้านโดรนไทยกัปตันนะครับสวัสดีครับ
เขาเป็นแค่แถวนี้ แต่กันชน มันเคย เวลาลง มันเวลามีกำแพงไกลๆอย่างเงี้ยมันร้องเลยตีดแล้วโดนพี่อ่ะ จะไม่พุ่งไปหากำแพง เพราะผมเคยลองแล้ว เขาบินใส่กำแพงเลยพอมัน